ภาษีกับสปีทบริงับเกียร์โฟนะคันนี้ช่วงล่างผุสนิมผุนะคะคัสซีท้ายผุสนิมนะคะไฟเครื่องโชว์นะคะคุณลูกค้ามาตรวจสอบได้ Sport Cruiser ค่ะ
เก้าสิบสามโตโยต้าค่ะ Sport Cruiser ค่ะรถไปจัดทะเบียนสองสามสองสี่สี่คันนี้เป็นเกียร์ออโต้เป็นกระบะออโต้นะลูกค้าจ๋าคันนี้ค่ะราคาอยู่ที่ แปดหมื่น บาท
ค่ะเกียร์โฟด้วย
รับไหมคะ
แปดหมื่นนะ
ออนไลน์กดไหม
ให้ราคามาได้
ออนไลน์ให้ราคาไปแล้วค่ะสู้ต่อชนะแปดหมื่นบาทแปดหมื่นสองพันราคาไปแล้วค่ะแปดหมื่นสองพันราคาออนไลน์สู้ต่อ bid ได้เลย bid ได้เลยไม่ต้องรอค่ะแปดหมื่นสองพันราคาออนไลน์แปดหมื่นสองพันสี่พันราคาไปค่ะแปดหมื่นสี่พันราคาออนไลน์สู้ต่อไหมแปดหมื่นพันราคาออนไลน์ค่ะแปดหกแปดหกแล้วค่ะสู้ต่อ bid ได้เลยค่ะแปดหมื่นหกพันแปดหมื่นหกพันแปดแปดแล้วค่ะเก้าศูนย์เก้าศูนย์ออนไลน์เก้าหมื่นบาทราคาออนไลน์สู้ต่อเชิญค่ะเก้าหมื่นบาทเก้าหมื่นบาทนับเป็นเก้าหมื่นสองพันราคาไปค่ะเก้าหมื่นสองพันราคาออนไลน์สู้ต่อยกได้
น้ำหนึ่ง
bid ได้เก้าหมื่นสี่พันราคาออนไลน์ค่ะเก้าหมื่นสี่พันออนไลน์สู้ต่อ bid ค่ะเก้าหมื่นสี่พันเก้าหมื่นสี่พันนับเป็นเก้าหมื่นหกพันหกพันแปดพันแล้วค่ะหนึ่งแสนไหมคะอิสมัยไหมคะสู้ต่อไปได้ค่ะเก้าหมื่นแปดพันเก้าหมื่นแปดพันนับเป็นเก้าหมื่นแปดพันนับ
น้ำหนึ่ง น้ำหนึ่ง
สอง
สองเก้าหมื่นแปดพันราคาออนไลน์หนึ่งแสนมาแล้วของคุณบ้างค่ะหนึ่งแสนสองพันออนไลน์ไปต่อค่ะแสนสองพันแสนสองพันนับเป็นแสนสองพันนับสองแสนสองพันบาทออนไลน์ไปสามศูนย์สองเก้าหกหนึ่งแสนสองพันบาทสี่พันราคาไปเลยค่ะแสนสี่พันหกพันราคาไปเลยค่ะแสนหกพันแสนวันนับ
หนึ่ง สอง
น้ำหนึ่ง
เป็นแสนพันนับสองแสนหกพันบาทออนไลน์ไปสามศูนย์สองเก้าหกหนึ่งแสนหกพันบาทลูกค้าออนไลน์แสนแปดพันราคาออนไลน์ค่ะแสนหนึ่งหมื่นบาทออนไลน์แสนหนึ่งหมื่นแสนหนึ่งหมื่นนับเป็น
สอง
น้ำหนึ่งน้ำสอง
แสนหนึ่งหมื่นสองพันราคาออนไลน์ค่ะแสนหนึ่งหมื่นสองพันแสนหนึ่งหมื่นสี่พันราคาไปค่ะแสนหนึ่งหมื่นสี่พันออนไลน์สู้ต่อ bid ค่ะแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งพันราคาไปค่ะหนึ่งหนึ่งหกแสนหนึ่งหมื่นหกพันแปดพันราคาไปค่ะหนึ่งสองศูนย์สองศูนย์ออนไลน์สู้ต่อ bid ค่ะแสนสองหมื่นบาทแสนสองหมื่นน้ำเด็กแสนสองหมื่นน้ำสองแสนสองหมื่นบาทสองพันราคาไปค่ะหนึ่งสองสี่สองสี่สองหกสองหกออนไลน์สู้ต่อ
น้ำหนึ่งน้ำสอง
bid ค่ะแสนสองหมื่นหกพันแสนสองหมื่นหกพันน้ำเด็กแสนสองหมื่นหกพันน้ำสองหนึ่งสองแปดสองแปดออนไลน์สู้ต่อไหมอีกสมัยมีค่าขอบคุณมากค่ะแสนสองหมื่นบาทออนไลน์แสนสองหมื่นแสนสองหมื่นน้ำเด็กแสนสองหมื่นสองพันยังสู้สี่พันแล้วค่ะสู้ต่อ
น้ำหนึ่ง น้ำสอง น้ำหนึ่ง
bid เลย bid เลยไม่ต้องรอค่ะแสนสองหมื่นสี่พันแสนสองหมื่นบาทไปค่ะหนึ่งสามหกสามหกออนไลน์สู้ต่อไหมสมัยสองไม้ไหมคะสู้ต่อ bid ได้ค่ะแสนสองหมื่นแปดพันแล้วสี่หมื่นไม้สี่หมื่นไม้ขอบคุณมากค่ะแสนสี่หมื่นบาทออนไลน์สู้ต่อ สิบสองพันราคาเบนแล้วค่ะแสนสี่หมื่นสองพันราคายังไปต่อสู้ต่อไปได้ค่ะแสนสี่หมื่นสองพันแสนสี่หมื่นสี่พันราคาไปค่ะหนึ่งสี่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 ออนไลน์สู้ต่อชนะค่ะแสนสี่หมื่นสี่พันแสนสี่หมื่นสี่พันนับเด็กแสนสี่หมื่นสี่พันนับสอง
น้ำหนึ่ง
สอง
หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันบาทออนไลน์ไปสามศูนย์สองสี่หนึ่งหนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันบาทลูกค้าออนไลน์นับ สามไข่ค่ะ
ตกลงค่ะที่ราคาแสนสี่หมื่นสี่บาทหมายเลขสามสองสี่หนึ่งสามสองสี่หนึ่งประมูลจบที่ราคาในแสนสี่หมื่นสี่บาทขอบคุณค่ะ ลำดับต่อนะคะประมูลต่อลำดับที่